What the ไฟ ครั้งนี้ เด็ก
แองเจิล
แองเจิลเฟเธอร์เด็กอะไรครับ
ไม่บอก
สาย
<laughs> ไม่บอก
ไม่บอก
คราวนี้ ดาร์กเอลล่าเอโอเค
ที่ตบไปตะกี้แหละ
มา
เพิ่งตบเลจจิ้งไป
โยนเต่ากัน
โอ้พูดอย่างนี้
เดียวเลย
โอ้โหสอง
โอ้ย
โอ้ย
ลูกเลยไม่
เอาพี่ไป
ใจเย็นใจเย็น อย่ากิ้งนี้
พี่ก็อย่าโยนแรงทีสี่
เสีย
เสียติดเชื้อผมแล้ว
โหห้าเหี้ยแต้มเดียวเอง
บอก
ต่างกันนิดเดียว
ว่าเพิ่งตบเลจี้ไปหลังก้อนนี่หลังกล้องนี่คือแบบ
โดนตบอย่างเดียว
หน้ามือหน้ามือหลังตีนเลยนะ ได้แม่งชนะทีเอาใหญ่เลย
ไม่แค่พูดไปกันละ
สองใบ
พูดสิ่งที่คิดหมดแล้วมันก็รู้อยู่
โอ้โห
ผมโชว์พลังของอุลตร้าแมนให้ดู
มาเริ่มเลย
โอเค จัว คนหาย ไลฟ์เป็นบีส จอการ์ดหนึ่งใบสกิลของบีสโซชาร์จและ หมดรอบ
ผ่านนะ
ผ่าน
จั่ว
รอบนี้แพ้แน่เลย
ไลท์ จั่ว
แพ้แน่เลยรอบเนี้ย
ควิกชิวใจเย็น
แพ้คนหาย
สกิลเปิดห้า ไม่มีอะไรเลย ได้เลย
รับ
ไม่มี
โอ้ย
จบ
สแตนดอร์ แอซิด
มาแล้ว เช็คท็อป5ใบ เอาขึ้นมือและทิ้งมือ2และไลท์
มานี้
มีคนแอซิดแล้ว
แอซิดจนได้
เรียบร้อย
มือสองใบ
เอาละแอซิดในรอบวัน
ไลท์สกิลบาร์หนึ่งโซชาร์จสาม
ชุบชุบชุบ
มีทิกเกอร์ ได้จัว
ได้ใบเดียวเองเว้ย
ใบเดียวก็เอาพี่
น่าช้าสักสามใบฮิวฮิวฮิว
เออ จะดีใจมากเลย
ใบเดียวก็เอาพี่ไม่ต้องห่วง
โอ้โห
แวนตี9,000
ไม่การด
ที่เข้าทิกเกอร์ ต้องการแดมีเยอะไม่ใช่เหรอแองเฟยอะ
หนึ่ง
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ตอนนี้
หนึ่ง ผ่านนะ ใช่ไม่ใช่ตอนนี้
น่าแค่ช่วยๆไว้ก่อนไง
ไม่ต้องการ
โอ้แล้วอุตส่าห์หวังดี ทำไมแค่แบบ
ตอน
เช็คคีให้คีให้เขาเหรอ
เลจี้ก็พูดอย่างนี้นะโอ้ต้องการได้ไม่เยอะไม่ใช่เหรอ
ไลท์
ก็หวังดีไง
ไม่หวังดี
ขอไม่กดเทคเปลืองโซ
อ้าว
ตีเลย
รับ
ค่อยๆเล่นดีกว่า เจ็ดสอง
ไอ้นี่มาบ่อยเว้ย
จบเทิร์น
หล่นบ่อยนะ
ไปเป็น NLK Protect 1 NLK Soul Charge
โอ้ชีวิต
แวนบวกไป16แวนบวก16
อืม
ตอนนี้แวนตี28
16
เน่ามากอ่ะ มันต้องวางพี่เพราะไงก็ตีซับเนี่ย28
โอ้โห
หานี่เหรอ
อืม
รีบให้เลย
ใช่
เออลูกหลังมันจะแรง เธอต่อไปมันจะแรง
มันไม่น่าบ่อยขนาดนั้นหรอก
ไม่ต้องพูด
ไม่น่าบ่อยขนาดนั้นหรอก
ไม่ต้องพูด
มา
โอเคบอร์ดสนิทจบเทิร์น
จั่วโอ้โหแล้วเพิ่งมา ไลท์
ลังหนึ่ง
โปรเทควัน
ไหนตัวอะไรครับโอเค Prophecy Celestial เลมีเอล เบรกไลท์ครับ
อืม
ตัวเบรกไลท์
มาแล้วความปวดหัววิ่งเข้าสมอง
น่าพี่ไม่ปวดมากหรอกมั้งนะ ว่าแต่ NLK นี่ในภาคเก่ามันเคยเข้าไทยไหมวะ
ไม่รู้ ไม่เคยตาม
การ์ดเก่ามาก
ไม่เคยตาม
การ์ดมันเก่ามากเลยลิมิตเบรกอ่ะ อ๋อเคย เข้าไทยมันมาตั้งแต่ภาค2
ลงสกิล ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
สกิลก็น่ากลัวอยู่สมัยนั้นนะบวกพลังบวกคีแค่เลยจบ น่ากลัวมาก
จากนั้น เลือกอะไรวะ ค้นหาการ์ดที่มีชื่อที่หงายอยู่ใน damage zone พอลงช่อง rear ถ้าไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่เซเทียวให้
บัสออก
ความสอง
ก็เอาไอ้หัวฟ้าดีกว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดนะเฮ้ย ไหนวะไหนวะนี่แหละ เรางานเข้าเลยเด็กเรา
ไอ้คนนี้ เก่งสุดท้าย
ลง skill บาโซ ค้นหา normal unit แปะ dam
แปะแดมแล้วจะฟื้นคืนไหม
ฟื้น
ลองแปะแล้วไม่ฟื้นสิ
เท่อะไรกันอะ จำลองแต่แบบการันตี 100% ไม่มีเปลี่ยน
อืม
ฟื้นหนึ่ง
ถ้าพูดถึงแปะแดมเราไม่ฟื้นมีอยู่คนเดียวอะ มังคุดไงไอ้นั่นอะไม่ฟื้นแน่นอน
แมวขัดมังคุด
แค่นี้ดีกว่า 98 17
การเสร็จโซชาร์จ
แวนตี้ skill soul blast หนึ่ง ถ้ามี dam ความจะได้ไง dam จากนั้น ชื่อ stand ชื่อเหมือน stand สองใบ อะไรวะ ทุกๆสองใบที่ stand จั่วหนึ่ง และ rear guard ทั้งหมดของคุณบวก5,000
แวนรับ
เทคแม่งดูเล่นโคตรยากเลย
สมองมันไม่เยอะหรอกพี่
โอ้โห โอ้โห
ฮิวออแวน
ทีกูตีไม่เข้าแล้วนะ
ฟื้นขึ้น
เรียบร้อย คันนั้นเข้าไม่ใช่เหรอ
17 27อ่ะ27
การ์ด
จบเทิร์นเลย
เสร็จโซชาร์จ
กาเสร็จเข้าโซ
สแตนดรอ
นี่แม่งมาบูทแวนดีกว่า
NLK Protect
แวนจะได้แรง
โซชาร์จด้วยสกิล10 20 24แวนบวก24ตอนนี้แวนตี36
โอเค
แต่ขาดไปโซนหนึ่ง นะครับว่าขาดโซนหนึ่งแต่ทีนี้มีปัญหาแล้วตอนนี้ แค่ต้องวัดดวงหน่อย คอสกิลตัวนี้เมื่อลงหยิบหลุมหนึ่งใบเข้าโซ หยิบตัวนี้เข้าโซ จากนั้นถ้าหยิบตัวนี้เข้าโซที่ไอตัวเนี้ย
อ่า ต้องติดชื่อใช่ไหม
ถ้าหากว่าตัวเนี้ยหยิบตัวนี้เข้าโซได้ผมได้หงายแดมซึ่งผมได้หงายอยู่แล้ว
โอเคไม่
ที่ต้องการคือตัวเนี้ยเมื่อมันถูกนำเข้าโซได้ค่าคอสหรือความสามารถแวนบวก10,000 ตอนนี้แวน
อืม
46
46
โอ้
ไม่สิเอาตรงนี้ไปคอเปิด53
มันบวกไป46เบอร์53เบอร์5,000ยาเข้าโซ
งานเข้าแล้ว ทิ้งมือ
และทิ้งมือหนึ่งใบ ขยับขอบ ตัวนี้ ตีนี้
เท่าไหร่
9,000
5 บาท
5,000 บูตีแวน
เท่าไหร่
13 25ไม่แรง
ไม่เหลือ
แวนอะไร
แวนต้องวางนี่เลยเพื่อหยิบไม่ง่ายหรอก
ควิกชิว
แวนตี
ปล่อย ฮิวทิกเกอร์ฟุตฟูโอ้โหฟุตฟูใบ
เฮ้ย
ได้บอกไม่ได้
มันฝึกตัวเองไม่ได้
งานเข้าแล้ว
<laughs>
โอ้ไม
เลิก่เอาต้องยอมเสียหนึ่งคอมโบอะ
เลือกใครดีว่าไรประโยชน์
มันฮิวมันฮิวตัวเองไม่ได้สิ
มันอยู่ที่ damage zone อะ
อืม
โอ้โหสถานการณ์นี้
เครียดเลย
เอามึงนี่แหละ
เพราะงั้นแหละได้นี้ใส่ไปเลย26
ไม่เป็นไรมา ก็ยื้อ
โอเค
ไม่ได้ยื้อหน่อย
เสร็จ
ไอ้ละแม่ง
บาส กิน
งานเข้าแล้ว
เอามือหนึ่งใบยัสโซในนี้มี NLK อีกหนึ่งใบถ้าไม่ผิด
ใช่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 
ใช่โอเคงั้นก็
ไลท์โชว์
วางไว้ก่อน เอามือยัสโซก่อน เอานี่ยัสโซเลย
อืม
ไล่เป็น NLK Protect แล้วก็สกิล NLK โซชาร์จ
อืม
บวก 2,000 ตามโซ พลังของคนตายอยู่ในโซกู พูดไปแกนบูเลยกู 10 20 30 36
บวกไป36
บุคีด้วย
บวกเคด้วย
โอเคด้วยเพราะตอนนี้แวนตีอยู่ 48 2 คิ ไม่เยอะเอาไปเลยพี่
ไม่ต้องพูดว่าไม่เยอะ
ไม่กล้า
อ๋อพี่แกก็ไม่กล้าอยู่แล้ว ไม่มีทิก ไม่มีทิก
ชี้พาวโอ้โหเฮียอย่าเยอะ
โอ้ย
รีเวิร์ส
แย่ว่ะ
จบเธอ มาเลยพี่รอรีเวิร์สอยู่
เข้า turn stand and draw skill เมื่อเริ่มต้น ride phase
โซบัสไงเดฟ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
แปะ
อู้ได้อยู่
ไหนดูดิอ๋อเทคล่าง แปะแล้วเลือก damage หนึ่งใบขึ้นมือ
นี่ขึ้นมือนี่ขึ้นมือ จากนั้น ride phase
ทำไมเราขึ้นมือก็ได้
ride
ไล
แหละเมื่อกี้
protect one มือเท่าไหร่
เด็กโปรเทคกับโปรเทคตีกันตายกี่โมง
2 4 6 8 10
10
10 protect อีก 3
แม่เจ้า แม่เจ้า
ตีไงตาย
เดี๋ยวก็ตายแหละ
นั่นสิ
พูดมา
เดี๋ยวก็ตายอีกแหละ
ไม่ต้องพูดแค่2แดม5แดมยังว่าไปอย่าง
กูคน
ลงสกิล
เออไม่ต้องพูด
หนึ่งบาส
คอยไปพานกับเพื่อนมึงเอา
หนึ่งโซ่
มันถามว่าคนนั้นคือใคร
ไม่ต้องพูดเลยแม่ง มือ10ใบโปรเทค3ใบ2แดม
ปกติไม่เคยเป็นงี้ไง
ก็พูดไงพูดทำไมอะเดี๋ยวก็ตายโอ้โห
แต่ปกติตายก่อนตลอดอะ
แปะแดม
ไม่เคยเห็นค่าไอตอนไม่
ไม่ตายอะไรตอนเนี้ย
เลยอะ
ฮิวหนึ่ง
ตายสิแปลก
<laughs> นั่นสินะตายสิแปด
เออถึงได้บอกไงไม่ต้องพูด
โอ้ ไหนวะ มีแค่นี้ก็ได้
มันทำนะพี่เอ้ย
Battle Skill
มันล็อกตามมันล็อกตามเลยนะ
ล็อกชื่อต่าง
ชื่อต่างแดม
ตามแดม Battle ง่ายหนึ่งแดมจากนั้นล็อกชื่อต่างใบนี้ใบนี้ใบนี้เกรดสองนี่มีเกรดหนึ่งนี่มีรีเวิร์สนี่แวนอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องล็อกทุกๆสองใบที่เหลือ
โอเค
พี่ได้ยิงสองได้บวกใบละบวก20,000พี่บวก40,000
โอ้โห
ยิงนี่ยิงเวียเนาะ
ใช่ถ้ามีเรียนจะได้ยิง
ใช่
นึกว่าพูดยิงแดม
ไม่ใช่
เอาปะล่ะ
ยิงตัวเองอะ
ยิงนี่เก่งเลยนะบอกก่อน
ยิงแดมตัวเองอะ
ยิงนี่โคตรเก่งเลย
มือมีเท่าไหร่
11
11โปรเทค3ใบ
ตีไป
รับ
ก็87
ไม่มีเทค
แวนตี้สกิลอันนี้ได้รับความสามารถบูทถ้าไม่มี
อ่า
สุบันหนึ่งแวนบวกไดสกาดขอกาดตามแดม
โซเก3ด้วยนะ
ขอกาดสี่ใบนะถ้าจะกาดอะ สามไดด้วย
โปรเทคเยอะนี่กลัวอะไรวะ
ขอการสี่มัน
<laughs> ก็ลองใช้ดู
ลำบากเว้ยรับ
<laughs> ขี้ไป
โชว์เลยพี่
อะไรวะ โอ้โห
มาติดอยู่นี่นี่เอ้ง
โอ ย
คิดที่เข้าทิกเกอร์
โอเคจบเทิร์น
อ้าว
อ้าว
บอกแล้วตียังไงตาย
นี่มันตีเข้าที่ไหนวะ
แซนดอร์มือเท่าไหร่
มือได้มืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
NLK
โอ้โหเนี่ย
Protect
ชาร์จ
Soul Charge โอเค อันนี้โซ วลีแวร์บวก10,000
อ่า
แล้วก็
ชาร์จโดเวอรี่อ่ะ
ใช่โดชาร์จโดวลีเลยเมื่อกี้
เชี่ย
ชาร์จโดวลีเมื่อกี้เลย
แม่งอยู่ดีก็แรง
10 20 30 40แวร์บวก50อันนี้
โอ้ my god 50
ก็50ก็ตี62,000ละ
เออ
คอโซชาร์จ
นี่มันเด็กบ้าพลังกันจริงๆ
คอ
เข้าใจยังไหมผมถึงปล่อย
สกิล บาร์หนึ่งโซชาร์จ มีทิกเกอร์จัวหนึ่ง
โอเค
ต้องเอาใครสักคนหนึ่งนี้ใช่ไหมเนี่ย งั้นก็
ไอเรื่องยัดอะอย่าเอามือยัดอะไม่ต้องคิดหรอกยัดโปรเทคไปเถอะ
คอ ไม่หมายถึงว่าจะคออะไรดี
อ๋อ เออหนาเออหนานี่
ถ้ายัดโปรเทคไปมันก็เด้งกลับ
ก็เด้งกลับไงพี่มือโปรเทคตั้งกี่ใบพี่ถามก่อน
ตีแวน
เท่าไหร่
9 8 17
17อ่ะ
17เอง
ยังเบาๆอยู่
เบาอยู่
แต่แวนอะไม่เบาไอ้เหี้ย แรงชิบหาย
แวน62,000เอง
เนี่ยใบนี้อยากเก็บไว้จริงๆเลย17ปล่อยเลยดีกว่า คีบไป
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งมาแล้ว
62,000แวนตี
ไม่คุยครับ
ผมก็ไม่คุยอ่ะพี่ไม่ต้องคิดเยอะ เฮ้ยทิ้งรีเวิร์สเลยเว้ย
คิริคอลทิกเกอร์
งานเข้า
อ๋อนี่ ไม่มีทิกเกอร์สกิลแวน ปาร์ตหนึ่ง กินเลีย3ใบ
บ้าน เขาคนนั้นหรือเปล่า
ไม่
โอ้อะไรวะ
ไม่มีเหตุผลต้องใช้ไง
อุตส่าห์เข้ามา
ชาลอฮอตไป
NLK จากโซ
เออตะกี้เอาชาลอตเข้าโซอ่ะเอามือหนึ่งใบยาโซยัง
โพเทค มือหนึ่งอันนี้ครับ
เออยาโปรเทคไปแหละ
ฮะ
ยาโปรเทคไปเถอะกลัวอะไรมากวะดูดิ
เอา โอ้โห
จะเปิดดารา
มาเร็วเร็วเร็ว
จากนั้นสกิลแวนโซชาร์จอีก
เร็วหน่อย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 
เดี๋ยว60,000บวกไปแล้ว
มาคุณมีเวลาเพียง10 นาทีเท่านั้น ตอนนี้เหลือเวลาเพียง10 นาทีเท่านั้น
10 20 30 40 50
โอ้โห
58
แม่เจ้า
เออ
โอ้แม่เจ้า
ตีไปเลย
58บวกกับบวกหญิงคิ
ไม่อย่ามาต
รวมแล้ว70
ี
เออเอาไปเอาไปอีกใบหนึ่ง
70ตีแวน
เอ้ยใครอยู่วะข้างเท่าไหร่
ข้าง ได้ทิกไป 27,000
อ่ะทิ้ง
ไม่มีทิกดอทิกเกอร์ให้ข้าง
โอ้งานเข้าแล้ว
37,000ใช่ไหม
37,000
37,000 37,000
ตีแวนสกิลบาร์หนึ่งกินเอาเรียนหนึ่งใบยัสโซ
เอาไม่ใช่
ตัวเองบวกไปที่บวกหมื่นจัวหนึ่งและโซบา10
เชี่ยทำไมวะ
5 PG
โอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เท่าไหร่
42,000 2 ขี้5 PG
42,000 22 42
โอ้47อยู่
57ป่ะ42 42 52 57อ่ะ
57 57
จบเทิร์นเลย
หมดยัง
พี่แชมป์จบ
จบเทิร์น
turn จบ turn เย้
เดี๋ยว
<laughs> กองเหลือใบเดียวไอ้เหี้ย
อยากจะล้ำไหมพี่
ตัว
อยากจะล้ำไหมพี่
เอ้ยอยากเล่นนะ
เล่นเลย
ไม่ใช่มีแดมใครมั้งวะไม่มี
แต่อย่าเล่นดีกว่าพี่เวลาจะหมดแล้ว
ไลท์เลย
แต่9 ทีล้ำได้อยู่
โปรเทค
ลำไปแล้วประกาศจบเทิร์นเลยค่ะเนี่ย
ล้ำไปแล้วก็เอาแวนตีไงพี่จบสวยๆ
นี่แหละ แบทเทิล
เออ
มา
ไม่มีล็อกตามจากนั้น
โอเค ยิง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 ไหมยิงไหม
เออใช่ยิงก่อน ไม่ตันไม่รีซิสนะมันบวก40,000
แวนบวกเท่าไหร่ เฮ้
เอามา
เอาแล้วมาแล้วมึง
เอานี้ตีก่อน
เฮ้ยเอาแวนตีสวยๆพี่เขาไม่ไก่แล้ว
ไม่กาดครับเด็กเอาตาย
โอ้โห
ตีโซบัส
ได้เลยได้หน่อยได้โชว์หน่อย
อ่ะ
ไปโชว์หน่อย
ได้โชว์หน่อยได้โชว์หน่อย
ไปโชว์เลย
สามได้อะ
ก็บอด
ไอ้โห
โอ้โห
เย้
เปิดดาราครับเปิดดารา
ถ้าไปกิจการของการให้
เกม นี้แล้วกูท้อไอ้
PG 6ใบ